สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาลองทำเครื่องทำน้ำแข็ง เครื่องทำน้ำแข็ง ใส่น้ำให้เต็มตรงนี้พอดี ข้างในมันจะเป็นแบบนี้ โอเค อันนี้เราก็ใส่ตะแกรง แล้วก็เปิดระบบเครื่อง ไฟติดเปล่าวะ โอเค ไฟขึ้นสีเขียว เลือกขนาดก้อน หนา บาง อันนี้เป็นไฟเติมน้ำกับเติมน้ำแข็ง เราเอาหนาก่อนแล้วกัน แล้วเราก็ปล่อยให้เครื่องมันทำงาน โอเค ตอนนี้เครื่องก็ทำงานแล้ว มันเติมน้ำว่ะ เติมน้ำช่องด้านใน ได้ยินเสียงน้ำ ถ้าดูดีๆ น้ำมันเต็มแล้วเนี่ย อ่ะ เรามาดูกันน้ำแข็ง นี่เราก็ได้น้ำแข็งมาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ก็ใช้เวลาทำนานอยู่เหมือนกัน แล้วเราก็ใส่กลับเหมือนเดิม นี่นะครับ เครื่องทำน้ำแข็ง อันนี้ก็คือเม็ดน้ำแข็งมันจะเป็นลักษณะแบบนี้ อันนี้แบบก้อนหนา เพิ่งใส่มาเสร็จ ทีนี้เราก็จะมาปิดเครื่องแล้วก็เอาน้ำออกกันนะครับผม แล้วก็กดปิด ให้ไฟมันดับ รอให้ไฟมันดับไปก่อน ให้มันเลิกทำงานก่อน อ๋อ อันนี้มันน้ำแข็งคันสุดท้ายแล้ว อันนี้มันก็ตักน้ำแข็งมาเติมใส่ตะกร้า เดี๋ยวเราเอาน้ำออกกับน้ำแข็งออกนะ น้ำจะถ่ายยังไง มันมีไอ้นี่อยู่ข้างล่าง อ่ะก็โอเค เราก็มาดูที่ก้นมัน มันจะมีตัวนี้ แล้วก็เอาออก เอาตัวนี้ออกน้ำก็จะไหลออกมา วิธีการเอาน้ำออก เห็นไหม เย็นเจี๊ยบเลย น้ำก็จะไหลลงมาแล้ว วิธีการเอาน้ำออกก็ง่ายมาก เครื่องทำน้ำแข็งก็ใช้เวลาทำนานอยู่เหมือนกันนะครับผมก็แต่ว่ามันก็ปล่อยให้มันทำงานไปเรื่อยๆครับ ถ้ามันแจ้งเตือนว่าน้ำหมดเราก็คอยเติมเอาแล้วกันนะครับผม ก็ถ้าชอบก็อย่าลืมกดติดตามกดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับ กดติดตามกันด้วยนะครับเยอะๆ ฝากกดติดตามกันด้วย ไปแล้ว บ๊ายบาย แล้วเจอกันคลิปหน้าว่าจะทำอะไรกันต่อนะครับผม